เจริญพรท่านสาธุชนผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน รายการธรรมทานจากวัดพุทธปัญญาเมืองโพโมนา รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กลับมาพบกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอีกวาระหนึ่ง วันนี้เราคงจะสนทนา เรื่องของการภาวนา อานาปานสติ เพื่อ เกิดความสงบชุ่มชื่น แก่ชีวิต เพื่อตามรอยบาทองค์พระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องของอานาปานสติ หรือการมีสติระลึกรู้สึกตัวทั่วพร้อม ถึงลมหายใจเข้าออก เป็นการฝึกสติ ฝึกการรู้ ฝึกความรู้ เป็นการ เข้ามาดู สภาวะที่รู้ ที่เราเรียกกันว่าจิตนั้น คือเป็นการดูการทำงาน ของการรู้ วันนี้เราก็จะได้คุยกันว่า ในการที่จะกำหนด หรือในการที่จะเข้าไปรู้ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าปชานาติ ก็คือรู้สึกตัวทั่วพร้อม ซึ่งลมหายใจออกเข้านั้น ก็มีหลายรูปแบบ เมื่อวานนี้เราก็พูดถึงรู้ตรงแล้วก็รู้อ้อม รู้ตรงก็คือว่ารู้เท่าที่ปรากฏ เช่น เวลาที่หายใจเข้าหายใจออก เราสามารถที่จะจับความรู้สึก ของลมเข้าออก ด้านริมฝีปากบน หรือบริเวณช่องจมูก ที่เราสามารถ จับได้หรือว่ารู้สึกได้ วันนี้เราก็จะคุย แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ก็เป็นเรื่องของลม ที่ผ่านไปและแสดงอาการออกมา ก็สามารถไปกำหนดรู้ได้ การกระเพื่อมของร่างกาย ความพองความยุบ ที่เป็นไปของ ท้อง หรือความสะเทือนในส่วนใดส่วนหนึ่ง ความไหวส่วนใดส่วนหนึ่ง ตามเส้นทางที่ลมผ่าน ทีนี้ตอนนี้เราก็มาดูต้นลมกลางลมและปลายลม ต้นลม ก็ คงจะอยู่ที่ปลายจมูก ต้นลมกลางลมปลายลม สังเกตดูให้ดี การขยับขับเคลื่อนเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด หากมองดู อย่างสังเกต แม้ว่าจะใช้คำที่ต่างกันต้นลมกลางลมปลายลม แต่ถ้าพิจารณาถึงอาการที่ปรากฏ ก็จะเป็นไปอย่างพร้อมๆกัน ดูให้ดีก็เป็นไปอย่างพร้อมๆกัน ในการพิจารณานั้นอาจจะมีการสร้างขึ้นมา บ้างตามควรก็ได้ เช่นว่าสร้างลมหายใจยาวขึ้นมา ก็คือหายใจยาวๆให้สุดๆ เพื่อที่จะดูอาการ ความสัมพันธ์ หรือความเชื่อมโยงระหว่างเบื้องต้นกับเบื้องปลาย หรือว่า ต้นลมกับปลายลม ก็จะเห็นได้ว่าจะมีความสัมพันธ์กัน ครั้นมาดูกลางลมก็จะมีความสัมพันธ์กัน ถ้าว่ามีการ ปั้นขึ้นมา เจตนาขึ้นมาตั้งใจขึ้นมาจะดูให้ชัดก็ทำให้ยาวหน่อย ก็คือทำขึ้นมา หรือใช้คำว่าบังคับบ้าง <laughs> บังคับก็ได้ เพื่อที่จะเห็นความชัดเจน ระหว่างสัมพันธภาพของต้นลมกลางลมและปลายลม ก็สามารถทำขึ้นมาก่อน จุดประสงค์ของการทำขึ้นมาก่อนเพื่อความชัด เพื่อความชัดเพื่อความตื่นเพื่อความรู้ ความรู้พร้อม ทีนี้ต่อมา เมื่อได้รู้แล้วว่าปฏิกิริยาถ้าปั้นขึ้นมา ถ้าสร้างขึ้นมาแบบนั้น ก็จะเห็นความสัมพันธ์กันชัดเจน ถ้าจะสร้างขึ้นมาเรื่อยๆก็จะเหนื่อย อาการก็จะเหน็ดเหนื่อย สิ่งที่ตอบรับมาก็คือเหนื่อย ฉะนั้นก็เพียงแต่ว่าสร้างขึ้นมาพอรู้สึก แล้วก็ที่เหลือก็เป็นไปตามธรรมชาติเรียกว่าค่อยๆผ่อน อาจจะอยากดูอาจจะอยากดูความสัมพันธ์ระหว่างเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุดของลมนั้นก็หายใจยาว หายใจยาว <laughs> แล้วก็ปล่อยเต็มที่ หายใจยาวแล้วก็ปล่อยเต็มที่ ก็จะเห็นความผ่อนคลายนะผล สังเกตผลก็จะพบความผ่อนคลายเข้าเต็มที่แล้วก็ออก ยาวแล้วก็ออกจะพบความ ผ่อนคลาย จากการหายใจยาวแล้วก็ปล่อยออกมา จะรู้สึกว่ามัน ขาออกแล้วมันจะผ่อนคลาย ขาเข้าเนี่ยหนักสักนิดหนึ่งแล้วก็ปล่อย ดำเนินไปตามสมควร จะทำนานๆก็ไม่ได้จะเหนื่อย แล้วก็ต่อมาก็ ปล่อยปล่อยธรรมชาติปล่อยธรรมชาติ แล้วก็จากนั้นก็คอยดูเท่านั้นเองคอยไปรู้สึก ต้นลมกลางลมปลายลม จะเห็นสัมพันธภาพ ระหว่างความรู้สึกที่ปลายจมูกแล้วก็จะมี พองหรือยุบ หรือว่าการกระเพื่อมบริเวณหน้าอกลงไปถึง ตรงนี้ก็จับส่วนใดส่วนหนึ่งรู้ได้แล้ว แต่ก็สัมปชาโนสติมา ก็คือหมายความว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อม <coughs> ส่วนใดส่วนหนึ่งไปโดย ไม่ทิ้ง ขณะเดียวกันก็ไม่ถึงกับว่าจับเครียด คือถ้าจับมันจะเครียด ถ้าปล่อยมันจะคลาย ถ้าจับจะเครียดจับเครียดทันที มันเครียดตั้งแต่ส่วนกาย แต่พอปล่อยมันก็สบาย มันก็จะผ่อนคลายขึ้นมา จับเครียดปล่อยสบาย แม้ว่าในส่วนที่มันเป็นกายก็ตาม <coughs> ถ้าจับไว้เครียดปล่อยสบายเช่นหายใจยาวในตอนนี้ถือว่าจับ แล้วก็พอปล่อยละนะปล่อยก็เบาเป็นทางโล่ง <coughs> นี่ก็คือวิธีการที่จะ ทำให้เห็น ถึงความชัดนั่นเอง เป็นความชัดเจน ครูบาอาจารย์เคร่งๆก็อาจจะบอกอย่าไปกำหนด อย่าไปบังคับ ก็ถูกต้องของท่าน แต่ทีนี้ถ้าต้องการเห็นก็บังคับดูหน่อยก็ได้ ก็คือมันบังคับได้อยู่เหมือนกัน ทีนี้การบังคับก็จะเป็นประโยชน์ก็ทำให้ จิตรวมตัวได้เร็ว จิตจะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ เมื่อเป็นการบังคับ ประโยชน์ของการบังคับตรงนี้บ้าง ก็จะมีเช่นเวลาฟุ้งซ่าน เวลามีความรู้สึกฟุ้งฟุ้งซ่านที่ปล่อยแบบปกติ ปล่อยธรรมชาติจิตใจจะฟุ้งซ่านไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ก็เรียกว่าหายใจยาวอีกเช่นกัน แล้วก็ปล่อย หรือในบางกรณี อาจจะมีการปวดหัวมาจากที่ไหน ปวดหัว ก็ต้องมานั่งสมาธิ ดู การปวดหัวก็จะช่วยได้หายใจยาวแล้วก็ปล่อย หายใจยาวแล้วก็ปล่อย หลังจากนั้น ปล่อยตามปกติต้นลมกลางลมปลายลม ก็รู้สึกตามไปตามอัธยาศัย ใช้คำว่าสังเกต สังเกต แล้วก็รู้สึกรู้สึกตัวทั่วพร้อมคำเหล่านี้เป็นคำสมมุติ ก็หายก็ขอให้ว่าเป็นการรู้ก็แล้วกัน อาจจะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ เบื้องต้นก็ได้ท่ามกลางก็ได้ หรือแค่รู้ แค่รู้เฉยๆว่ากำลังหายใจ ตรงนี้ไม่ต้องบังคับใดๆก็เพียงแต่ว่าปล่อยการหายใจเข้าหายใจออก เป็นไปตามธรรมชาติที่สุด ก็แค่รู้ แล้วก็ปล่อยรู้แล้วก็ปล่อยไป ไม่ไปจับ ไม่ไปบังคับละทีนี้ไม่ไปจับไม่ไปบังคับปล่อยให้เป็นไป แต่ทีนี้อาการอื่นๆจะมาแทรกเช่นความง่วง เช่นความง่วงจะมารบกวนละ ท่านเรียกว่าถีนมิทะมันจะมารบกวน ถ้าความง่วงมารบกวนก็ ใช้การบังคับมาช่วยได้ หายใจให้ยาวแล้วก็ปล่อยให้สบาย ผ่อนคลายลงไปยาว แล้วก็ปล่อยสบายผ่อนคลายไปอย่างนั้น เนี่ยความง่วงก็จะค่อยๆบรรเทา แต่เรื่องง่วงเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะว่าเป็นเรื่องใหญ่ ใหญ่ขนาดที่ว่าพระอรหันต์ ต้องฟังวิธีการบำบัดจากพระพุทธองค์ แต่ตอนนั้นพระโมคคัลลานะยังไม่เป็นพระอรหันต์ ท่านง่วงได้ง่วงดี นะพระพุทธองค์ก็ทรงสอนวิธีการแก้ง่วง คลายง่วง โดยการขยับเนื้อขยับตัว เดินจงกรมบ้างแหงนมองฟ้าบ้าง หาน้ำมาล้างหน้าบ้าง ล้างตรงไปที่ตาบ้าง แล้วก็สุดท้ายก็นอน สีหาไสยาสน์ เพื่อที่จะเตรียมตัว ลุกขึ้น นั่นคือบางคราวความง่วงนั้น มันพ้นไปจากนิวรณ์ ก็คือมันเป็นความรู้สึกทางกายที่เพลียจัด คือทำยังไงก็เอาไม่อยู่ก็ต้องเอนกายลงไป เพื่อที่จะให้ร่างกาย ได้ทำตามที่ต้องการ เช่นว่าบางคนภาวนามาเป็นสิบชั่วโมง อาการนี้จะหนักมาก ถ้าเป็นแบบนี้ก็เอนกายสักหน่อยหนึ่ง ก็นึกถึงพระอรหันต์ เราก็ได้ศึกษาพระอรหันต์ตามรอยพระอรหันต์ เมื่อมีปัญหาต่างๆก็ตอบปัญหา ได้โดยการ เข้าไปดูรูปแบบหรือเข้าไปดูแบบที่พระอรหันต์ท่านปฏิบัติ อันนี้ก็เป็นเรื่องเพิ่มเติมเรื่องของอานาปานสติ หรือการพิจารณาลมหายใจออกเข้า ทีนี้ส่วนเราจับต้นลมกลางลมปลายลมกันได้แล้ว ที่เหลือก็เป็นการศึกษาในรายละเอียดเองศึกษาตนเอง แต่ก็สิ่งที่เล่านี้ก็เป็นกว้างๆหยาบๆไม่ไม่ได้ ไม่ได้เล่าให้เชื่อ เป็นเพียงว่าวางคุยกันกว้างๆเท่านั้น แต่ถ้า เวลาปฏิบัติเข้าไปจริงๆก็ให้เรียนรู้ ติดตามเรียนรู้ สิ่งที่จะปรากฏขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลมหายใจทั้งสามส่วนหรือสามช่วงหรือตลอด หรืออาจจะเห็นลีลาอื่นๆเช่นว่าเมื่อสงบดีจริงๆแล้ว ไม่ต้องจับต้นไม่ต้องจับปลายไม่ดูอาการ ก็รับรู้เพียงการกระเพื่อมของร่างกาย ที่ยังบอกว่า ยังหายใจอยู่ I am alive ยังมีชีวิตอยู่ ลมหายใจให้กำเนิดเกิดชีวิต ลมหายใจคือมิตรสถิตมั่น ลมหายใจคือแหล่งธรรมที่สำคัญ ลมหายใจอยู่กับฉันตลอดไป ในการพิจารณาอันนี้ก็เป็นแท็กติก เพื่อที่จะไป เชื่อมโยงกับพระพุทธภาษิตที่เรียกว่าปชานาติ ก็คือความรู้สึกตัวอย่างทั่วถึงนั่นเอง โดยตัวนี้ก็คือตัว กุญแจ คำที่เป็นกุญแจสำคัญคือความรู้ ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนี้ ทีนี้ก็อาจจะมี คำถามมีหนูน้อยๆเคยถาม ว่าสมาธินั้นมันจะเกิด ตอนฝึกหรือเกิดได้ทั่วไป มีหนูน้อยๆก็ถามผ่านเฟซน่ารักมากนะ ก็สามารถที่จะตอบได้โดยหลักการว่า สามารถเกิดขึ้นได้ทั่วไป เมื่อมีจิตใจ จดจ่อใช้เป็นภาษาพูดนะ จิตใจที่รู้เฉพาะเรื่องนั้นๆเพราะทุกครั้งสมาธิมันก็เกิดโดยธรรมชาติเมื่อให้ความสนใจก็ได้ เราเรียกกันว่าจดจ่อก็ได้ให้ความสนใจก็ได้ รู้ก็ได้เจตนาก็ได้ ต่อเรื่องนั้นอย่างสนอกสนใจ ดูอย่างสนอกสนใจฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ สมาธิเกิด ตรงนี้สมาธิเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะหนูๆเวลา เรียนหนังสือ ถ้าอ่านเรื่องที่น่าสนใจแล้ว ค่อนข้างจะเพลิน ในเนื้อหานั้น ในตำรานั้น หรือเวลาที่จะฝึกคณิตศาสตร์ที่มีโจทย์ยากๆสลับซับซ้อน ที่ทำไปดูเหมือนว่าจะออกแต่ว่ายังไม่ออก ดูเหมือนจะแก้ได้แต่ยังไม่ได้ ขณะนี้จิตใจจดจ่อเป็นพิเศษ จิตใจให้ความสนใจเป็นพิเศษ ขณะนั้นก็เป็นสมาธิเหมือนกัน ส่วนใหญ่ชีวิต ประจำวันของมนุษย์ทั่วไปก็มีสมาธินี่แหละ ทุกครั้งถ้ามันมีการจดจ่อที่มีการ ให้ความสนใจเป็นพิเศษ ที่ทุ่มเทจิตใจลงกับเรื่องนั้นทุ่มความสนใจ อยู่กับเรื่องนั้นๆสมาธิก็เกิดทุกครั้งไป ตัวสมาธิตัวนี้เป็นตัวธรรมชาติ เมื่อมันสนใจเรื่องหนึ่งเรื่องอื่นก็ไม่สนใจ ทีนี้ถ้าไปสนใจเรื่องนั้นๆมากก็จะมีความชำนาญมีความรู้ มีความลึกล้ำต่อเรื่องนั้น จากนั้นเราก็มาขยายต่อว่า สมาธินี้เป็นสัมมาหรือเป็นมิจฉา ถ้าเป็นสัมมา ก็จะมีผลเป็นความสุข เป็นความก้าวหน้าต่อเรื่องราวนั้นๆ แต่ถ้าว่ามันเป็นมิจฉา ก็จะเป็นเรื่องที่ ผิดก็ผิดหนักเหมือนกัน เช่นว่า ตั้งใจในการที่จะไปขโมยของ ด้วยความตั้งใจย่องแบบเบาๆที่เรียกกันว่าย่องเบา ขณะนั้นต้องใช้สมาธิระดับสูง ระดับตัวเบาระวังสูงสุดเหมือนกัน แต่ขึ้นอยู่กับว่าจิตตั้งไว้ผิด ขึ้นอยู่กับทิฏฐิ เป็นมิจฉาทิฏฐิเสียแล้ว นี่ก็เรียกว่าเป็นสมาธิฝ่ายมิจฉาทิฏฐิ คือพาไปใช้ในเรื่องอื่น หรือว่า คนที่ชอบเล่นไพ่อันนี้ก็เรียกว่าสมาธิสูงมาก แต่ว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิที่ตั้งต้นคือนำตัวสมาธิไปเล่นการพนัน เหมือนกับว่าน้ำเป็นของดี แต่ว่านำไปชงยาพิษดื่มก็ตาย ก็ตายเพราะน้ำนั่นแหละ ขณะเดียวกันนำไปทำอาหารนำไปหุงข้าวก็ได้ข้าวสุกอย่างดี ฉะนั้นคำว่าสมาธินั้นยังเป็นเรื่องของพลังธรรมชาติ เป็นเรื่องของพลังจิตโดยธรรมชาติ ส่วนจะเป็นประโยชน์แค่ไหนขึ้นอยู่กับตัวทิฏฐิ ตัวทิฏฐิตัวความเห็นว่าเป็นสัมมาหรือเป็น มิจฉา เราจึงจะไปบอกว่าดีหรือชั่ว ไปทางเดียวไม่ได้เพราะมันมีขั้นของมันอยู่ ถ้าอยู่ในขั้นธรรมชาติ ต้องมีปัญญาเป็นตัวนำ โดยเหตุนี้เองในอริยมรรคมีองค์แปด จึงมีปัญญานำและก็สมาธิตาม สัมมาทิฏฐิเป็นผู้นำสัมมาสมาธิเป็นผู้ตาม เพราะว่าสมาธินั้นเป็นสภาวะธรรมชาติ ที่รวมตัวกันขึ้นอยู่กับว่ารวมได้หรือว่ารวมน้อย รวมความ เป็นเอกคตา ก็รวมความเป็นหนึ่งเดียวจิตที่รวม จิตที่รวมที่เป็นหนึ่งเดียวเนี่ย รวมไปทำอะไร รวมด้วยเจตนาอะไร ที่เรียกว่าทิฏฐิ ถ้าว่ารวมด้วยสัมมาทิฏฐิ รวมด้วยความรู้สึกว่า จะพินิจพิจารณาตัณหาที่เกิดขึ้น ให้ชัดเจน ใช้สมาธิดู ตัณหาที่เกิดขึ้นราคะที่เกิดขึ้นโทสะที่ปรากฏขึ้น ตอนนี้มีสมาธิแล้ว ก็จะให้เห็นความเกิดความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ชัดเจนไปถ้ามีสมาธิ แต่ถ้าไม่มีสมาธิมันก็กระจุยกระจายไม่ชัด อาด้วยเหตุนี้เองก็ อาจได้ยินผ่านๆเด็กๆเขาถาม ว่าสมาธินั้นต้องทำหรือว่ามันเกิดโดยทั่วไป ทำด้วยแล้วก็เกิดขึ้นโดยทั่วไป เกิดขึ้นได้เมื่อจิตรวมตัวแต่ละครั้ง ก็เรียกว่าเป็นสมาธินั่นแหละ ทีนี้ลักษณะสมาธิของพระพุทธองค์ พระองค์ตรัสไว้หลายที่หลายแห่ง พอจะนำมาเป็นคุณสมบัติได้ กล่าวคือ หนึ่งจะมีความมั่นคงสมาหิโต สมาหิโตก็คือกำลัง กำหนดอะไรอยู่กำลังคิดอะไรอยู่ ความคิดนั้นก็มั่นคงขึ้น การให้ความสนใจต่อเรื่องนั้นมั่นคงขึ้น ไม่ไหว ไปตามสิ่งที่มากระทบทั้ง ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจโดยเฉพาะทางใจ ก็จะมีการมาจูงใจแรงจูงใจ จากใจ โดยเฉพาะ เรียกว่า เกิดจากขันธ์ห้านั่นแหละ มีสัญญามาจูงบ้างมีเวทนาบ้าง คอยมาจูงใจเวลาที่เผลอ แต่ถ้าเวลาที่ไม่เผลอ ก็จูงใจไปไม่ได้ นั่นก็เรียกว่า เป็นเรื่องของสัมมาสมาธิ ไม่ไม่เผลอไม่ไผล ก็ไปพิจารณา ใช้สมาธินี้ในการไปพิจารณาธรรม นอกจากนี้ เวลาทำงานแต่ละอย่างที่ ลงไปอย่างสนใจการขับรถการปรุงอาหาร การล้างจาน การดายหญ้าการเกี่ยวข้าว หลายเรื่องก็เป็นสมาธิไปหลายครั้งทุกครั้งที่มันมีความมั่นคงขึ้น มีความมั่นคงก็คือทำงานได้เยอะขึ้น ทำงานเรื่องนั้นได้เยอะ แทนที่จะทำทำหยุดหยุด ที่เรียกกันว่า hyper แต่เรียกว่ากลายเป็น high speed เปลี่ยน hyper เป็น high speed คือทำงานได้เยอะนั่นซ้ำเรียกว่าเป็นความมั่นคงสมาหิโต ต่อมา ก็เรียกกันว่าปริสุทธโธ ปริสุทธโธก็คือบริสุทธิ์ เพราะว่าเมื่อ ความรู้อยู่กับเรื่องเฉพาะหน้านั้น ที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ตัตถาตัตถาวิปัสสติ คืออะไรเกิดก็ไปรู้เรื่องนั้น รู้เฉพาะเรื่องที่ปรากฏหรือปัจจุบันขณะ ก็จะไม่ถูกสิ่งเศร้าหมองเข้ามาแทรก ก็กลายเป็นความบริสุทธิ์ ก็สังเกตต่อไปเป็นความบริสุทธิ์ ต่อมาก็ เป็นเรื่องของ ความอ่อนโยน เมื่อปฏิบัติไปลึกๆเรียกว่าดูไปนานๆ ก็จะเกิดความอ่อนโยนซึ่งทั้งในส่วนกาย ก็จะมี สิ่งที่เรียกกันว่า ความอ่อนโยนทางกาย สบาย สบายไปทั่ว ลมหายใจ ต้นกลางปลายก็ค่อยเบา ตอนลมหายใจเบาเรียกว่ากายระงับ จิตก็พลอยระงับ จิตก็พลอยไม่ฟุ้งไปด้วย ก็กลายเป็นความบริสุทธิ์ ต่อจากนั้นก็เหมาะแก่การงาน ตัวนี้ก็คือทั้งสองงาน ทั้งว่าเป็นงานชีวิตประจำวัน ยืนเดินนอนนั่ง ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็เรียนหนังสือ ทำได้ดีถ้าจิตใจเป็นสมาธิทำแบบฝึกหัดได้มากดูเนื้อหาได้ชัด วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์สงเคราะห์เรื่องราวต่างๆบนพื้นฐานของจิตที่เป็นสมาธิ ได้มากไม่ถูกสิ่งอื่นมารบกวน ได้ง่ายๆไม่มีสิ่งใดจูงใจไปทำในเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับการศึกษาเล่าเรียน หรือว่าเวลาทำงานก็จะทำได้มากขึ้น กว่าคนไม่มีสมาธิ สมาธินี่ก็แปลว่าตั้งใจ ตั้งใจทำคือใจตั้งใจไม่โอนไม่เอน ไม่ไหลออกไปนอกฐานเราเรียกว่าความตั้งใจใจตั้งตั้งใจ นอกจากนี้ ก็ยังมีสติมีสมาธิมากขึ้น มีความตั้งใจมากขึ้นมีความรู้สึกตัวมากขึ้น นี่ก็คือหลัก ว่าตามหลักที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ก่อน นอกจากนี้ที่ออกนอกพระไตรปิฎกหรือเป็นผลพลอยได้ ผู้ที่บำเพ็ญสมาธิภาวนาจิตใจอ่อนโยนดีๆมั่นคงดีๆ ก็จะมีบุคลิกภาพที่ดี เรียกว่ายิ้มแย้มแจ่มใส ภาษาสมัยใหม่เรียกว่า เปล่งปลั่งมีออร่า <laughs> ก็คือเป็นคนที่ไม่หน้าเงาหน้างอไม่หน้าดำมีบุคลิกภาพที่ดีไม่เกรี้ยวกราดไม่เครียดกับใคร เข้าใกล้ใครแล้วก็สบายใจ บางเรื่อง อย่างในอเมริกาบางทีเขาก็จะมียานอนหลับ นอนหลับแล้วแบบอ่อนๆ แบบกลางๆและแบบหนักๆที่หมอต้องแนะนำ แต่ถ้าทำสมาธิ ช่วยหลับได้วิเศษมาก จะหลับได้เร็ว ปัญหาเรื่องนี้ไม่มี พอปัญหาเรื่องหลับได้ดีก็ บรรเทาอาการที่เรียกว่าเป็นโรคประสาท แล้วก็โรคที่จะไม่เข้ามายุ่งก็คือโรคซึมเศร้า โดยเฉพาะถ้าปฏิบัติสมาธิภาวนา ใช้วิปัสสนาเข้ามาช่วย ก็จะกลายเป็นว่าจะไม่มี โรคซึมเศร้า แต่ทีนี้ไม่ได้หมายความว่า จะรับรักษาคนที่เป็นโรคซึมเศร้า แต่ผู้ที่ได้ปฏิบัติไปตลอดโรคซึมเศร้าก็จะไม่มี นะแล้วก็การทำงานอื่นๆก็จะ ทยอยเป็นความสำเร็จมา มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี กับบุคคลอื่น เพราะว่า ไม่หงุดหงิดไม่งุ่นง่าน ไม่ใช้ กิเลส เข้าไปแสดงออกอิจฉาริษยาพยาบาท มีความรู้สึกหยิ่งยโสโอหังต่างๆพวกนี้ก็จะไม่มีในผู้ที่ ภาวนาอยู่เป็นนิจ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต เมื่อร่างกายดี จิตใจดี ก็จะส่งทำให้ร่างกายดีก็สั่งสมองจิตใจที่ดีก็มาสั่งงานกับสมองได้ดีสมองก็สั่งงานกับร่างกายดีทั้งสามประการ three in one รวมเป็นเดียวกันก็กลายเป็นสุขภาพชีวิตที่ดี วันนี้ก็ได้พูดเทคนิคเพิ่มเติม ต้นลมกลางลมปลายลม หรืออาจจะเรียกว่าวิธีภาวนาแบบง่ายๆ ก็คงจะ ต้องอา ยุติเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน ยาวพอสมควร หากมีสิ่งใดที่ญาติโยมจะเพิ่มเติม ก็ฝากไว้ หรือบางทีอาตมานึกได้ก็นำมาคุยต่อ ก็คงจะยุติตัวเนื้อหาสาระธรรมไว้เพียงแค่นี้